คือจริงๆแล้วเนี่ยคือคือเรารู้หลักของมันเนี่ยผมว่าคือคือทุกคนอ่ะทำได้เพียงแต่ว่าต้องเข้าถึงมันให้ได้ เพราะว่าอย่างทุเรียนมันก็เป็นเป็นพืชชนิดหนึ่งที่เหมือนเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตทางชีวะ
แนวทางเราเดินแบบเนี้ย แต่แนวทางของเจ้าของเป็นแบบเนี้ย เฮ้ยฉันไปฟังอาจารย์นี่มามันต้องทำแบบนี้อันนั้นเรื่องของท่าน เอาไว้ก่อนเพราะฉะนั้นให้ยืนแนวทางตรงเนี้ยไปให้ครบรอบครบเทอมแล้วมาวัดกันที่ผลผลิตแล้วมาวัดกันที่ เขาเรียกว่าความต่อเนื่องของของทุเรียนว่ามันเป็นยังไง ผลผลิตยังไงมีคำตอบให้จะเสียหายหรือดีไม่ดีมีคำตอบให้ แต่เจ้าของเขาทำไว้ห้าตันนะเราจะไปทุบสถิติตรงนั้น
ใช่ครับ
สถิติตรงนั้นนะยังโอ้ทำได้อยู่
อ๋อ
สวัสดีครับอาจารย์สั้น
สวัสดีครับ
ครับวันนี้พามาที่ไหนครับเนี่ย
วันนี้มาสวนของผู้กองสหรัฐนะฮะหนึ่งในห้าแปลงของผู้กองนะครับแปลงนี้เป็นแปลงต้นสาว อายุ อันนี้สามปี นะโซนเนี้ยสามร้อยต้นสามปี โซนด้านหลังนะครับ โซนด้านหน้าผมดิ โซนนี้ สี่เข้าห้าปี นะฮะสี่เข้าห้าปี เริ่มให้ผลผลิตมาแล้วก็คือ รอบรอบรอบหนึ่งละก็คือช่วงที่ผ่านมานะครับ รู้สึกว่าจะตัดไปได้ประมาณประมาณห้าตันสองร้อยต้นนะ นะครับห้าตัน
มีประมาณกี่ไร่ครับส่วนนี้
ตรงนี้สิบ สิบสามไร่ ตรงนี้จะสิบแปดไร่ แต่แปลงใหญ่อ่ะสิบสามไร่เนี่ยจะเป็นจะเป็นสระน้ำ นะสระจะใหญ่มากนะครับ ไปปลูกได้ที่สองร้อยต้น ก็ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ทางทางผู้กองเนี่ยให้ให้ผมเข้ามาทำนะครับ ในเรื่องของผลผลิตแล้วก็แบ่ง กันอีกทีนะฮะ ผมเองในสวนเนี้ยผมก็จะมี มือดีนะครับนะเป็นมือปืนมาจากใต้ นะผู้ใหญ่กี้นะพี่กี้เอาสวัสดีครับกันสวัสดีครับ
เอาไหมไว้เลยครับ
มาดเน็บให้ดเน็บให้
เป็นมายังไงบ้างครับส่วนนี้
คือตรงนี้ผมก็ ดึงตัวนะครับมือฉมังจากทางทางใต้นะครับก็เคยเป็นผู้จัดการสวนใหญ่ระดับหมื่นสองหมื่นต้นนะครับมาทำที่นี่ มาทำเองด้วยนะลูกน้องไม่มีนะครับในเรื่องการพ่นยาพ่นเอง
พ่นเองครับ
เรื่องการแต่ง
ก็แต่งเอง
แต่งเองให้น้ำ
ให้น้ำเอง
พ่นยาฆ่าหญ้า
ทั้งหมดเลยครับ
<laughs> สรุปแล้ว ทำคนเดียวนะครับอ่าเราตามเข้าไปดู ต้นห้าปี ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือกระดุม
นี่ก็คือมันเย็นแล้วนะครับ
ครับ ในช่วงเย็น คือก่อนหน้านี้ ใบใบก็จะโดนแมลงนะฮะเข้าเข้าทำลายในเรื่องของเพลี้ยเพลี้ยไก่แจ้เพลี้ยจักจั่นฝอยเพลี้ยไฟนะครับพอเราเข้ามาก็มาเปลี่ยนทั้งหมดเปลี่ยนยาเปลี่ยนชุดยาทั้งหมดนะครับที่เห็นอยู่ก็คือเป็นใบดีทั้งหมดเลย นะหลักๆเลยก็คือตรงเนี้ยในเรื่องของการแต่งแต่งแขนงแต่งต้นเนื่องจากว่าภาพรวมมันเป็นต้นสาว หลักการแต่งต้นสาวเนี่ยนะครับอ่ะจริงๆแล้วตรงนี้ กิ่งมันยังเยอะอยู่แหละนะครับกิ่งมันยังเยอะอยู่แต่ว่าหลักๆเลยแล้วก็คือจัดช่องไฟข้างในนะครับของพี่กี้ได้จัดการไปเรียบร้อยละ จัดช่องไฟกิ่งข้างในเรียบร้อยละ ในเรื่องของ ใบข้างนอกนะครับถ้าเป็นสวนอื่นเนี่ยเขาก็คงจะมีการคลิปอะไรเสร็จเรียบร้อยละคลิปปลายตัดปลายตัดปลาย แต่สำหรับตรงนี้ผมมองว่า มันยังเป็นต้นสาวยังไม่ชนกัน นะในเรื่องใบยังไม่ต้องทำตรงนี้ แล้วถ้าทำไปแล้วเนี่ยกำลังมันจะเหลือน้อย กำลังของต้นเนี่ยนะครับตอนนี้ไว้ไปก่อน ในส่วนแขนงข้างใน นะครับ แขนงข้างในก็ยังไม่เก็บ เพราะว่าเทคนิคที่เราใช้นี่ก็คือ เราจะมาเก็บแขนงข้างในเนี่ยหลังจากที่จะทำใบชุดที่สองตัวนี้จะเป็นตัวกระตุ้นใบชุดที่สองได้ดีมาก แล้วเดี๋ยวผมขอตัดก่อนมันรกหูรกตาแล้วกัน
ห้าปีนี้เริ่มเก็บผลผลิตไปรอบหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับพี่ส่วนนี้
อุปสรรคเอ่อ ผมเพิ่งมายังยังยังไม่นานนะแต่ว่าถามว่าอุปสรรค ปัญหาและอุปสรรคมันมันมีอยู่แล้วแต่ว่า คือการที่เราเป็นชาวสวนเนี่ยคือเราต้องมองถึงปัญหาและอุปสรรคคือเราต้องแก้ตรงนั้น เพื่อให้ต้นทุเรียนเนี่ยมีผลผลิตเต็มที่ คือทุกอย่างแหละ มันต้องมีอุปสรรคแต่ว่า
แต่มันยังไม่มี
ใช่แต่แต่เรานี่แหละคือคนที่รู้ว่ามันจะมีอะไร
อ่า อืม
คือโดยเฉพาะที่อาจารย์สั้นเนี่ยแกจะชำนาญในพวกนี้ คือ
ตอนนี้ยังไม่มี
อย่างอย่างผมเองเนี่ย
ถ้าในอนาคตเราแก้ตกไหม
มันต้อง
กลัวไหมกลัวไหมอย่างนี้เรากลัวไหมถ้าถ้าจะเจออุปสรรคขึ้นมา
ผมจากประสบการณ์ผมไม่กลัวนะ เพราะอะไรว่า คือจริงๆแล้วเนี่ยคือคือเรารู้หลักของมันเนี่ยผมว่าคือคือทุกคนอ่ะทำได้เพียงแต่ว่าต้องเข้าถึงมันให้ได้ เพราะว่าอย่างทุเรียนมันก็เป็นเป็นพืชชนิดหนึ่งที่เหมือนเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตทางชีวะ ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่
คือคือเราต้องรู้มันตรงนั้น
ถ้ารู้นิสัยมัน
ใช่ครับ
ก็จัดการมันง่ายแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้นิสัยมัน จะงมเข็มไปหาสมุดนะงมอย่างนั้นนะ งมไม่เจอ สุดท้ายก็จะเจอแต่ปัญหาแล้วก็แก้ไม่ตก
แต่นี้ห้าปีแล้วสมบูรณ์
สมบูรณ์มาก เดินดูครับ <coughs> สภาพใบก็ถือว่าตอนนี้เราเราได้ใบชุดแรกเรียบร้อยละ เหลือเพียงแต่ว่ารอใบชุดนี้ ตัน เราก็จะเก็บแขนง นะครับต้องรอสักระยะเราจะไปเก็บประมาณวันที่สิบห้า สิบห้ามิถุนา แล้วเราจะกระชากใบชุดที่สองออกมาพอดีนะแล้วก็ประมาณปลายปลายกรกฎาคมต้นสิงหาเราจะทำสาร ใบชุดแรก ใครบอกว่าไม่สำคัญสำหรับผมนะสำคัญมากเพราะใบชุดแรกอ่ะมันจะเป็นตัว สะสมอาหารแล้วไปทำใบชุดที่สอง เนี่ยคือใบชุดเนี้ย นะครับ เป็นใบที่มีความสำคัญมากถ้าใบชุดนี้เสียนะฮะ ใบชุดนี้เสียใบชุดนี้โดนแมลงแล้ว ปริมาณใบชุดเนี้ยที่จะได้เนี่ยน้อยมากใบชุดใหม่ที่จะออกมา ก็จะเล็ก แล้วกำลังนะครับกำลังที่จะสะสมอาหารในเรื่องของการจะทำดอกมันจะน้อย นะครับเพราะฉะนั้น แนะนำเลยให้ความสำคัญกับใบชุดแรกที่สุด นะครับ
พาเดินชมสวนได้
อ่าพาเดินชมสวนครับอ่าล่องนี้เลยฮะ
โอ้
ถามว่ามีป่วยไหม มีครับ ไอ้ที่ไม่ไหวจริงๆ คือเรามารับรับช่วงต่อไม่ไหวจริงๆก็ เรียบร้อยก็ปลูกใหม่ แต่ถ้าเกิดว่า ของพี่กี้อ่ะแกเดินทุกวันอยู่แล้ว แกก็จะเห็นว่าต้นไหนที่มันเป็นแผล เรามีแนวทางการจัดการในเรื่องของของโรคนะครับอยู่แล้วว่าถ้าเป็นแผลปุ๊บทำแผลจบ เราก็ไม่ห่วง นะครับถ้าเป็นท็อป เราก็รีบทำแผลท็อปซะ ก็ไม่น่าห่วงอะไรแต่ถ้าเกิดว่าทำสวนแล้วเราไม่เดิน นะครับไม่เดินเลย ปล่อยให้แผลนะมันลุกลามอันนั้นนะเรื่องใหญ่นะครับถ้าต้นมันสูญเสียกำลังมากๆเรามาแก้ไขเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า เราไปซ้ำเติม
ต้นนั้นดูจะมีปัญหา
ต้นนี้เป็นไฟท็อปนะฮะเป็นไฟท็อปรอบรอบต้นละมาดูฮะ
อันนี้ผู้กองเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ครับ ต้นเนี้ยเป็น ไฟท็อปรอบต้นนะครับกิ่งนี้ก็เป็นท็อปกิ่งนี้ก็เป็นท็อปกิ่งนี้ก็เป็นท็อปนะครับอันนี้ของเจ้าของเดิมเขาเขาทำการตัดอะไรเสร็จเรียบร้อยละ ทีนี้พอพอมันรอบต้นเนี่ยมัน มันไม่ไหวอยู่ละแต่ว่ายังไม่ได้ขุดเปลี่ยนถ่าย แบบเนี้ยไปไม่ไหวไม่มีใครมารักษาผมเองก็เอาตรงนะก็จบละนะครับไม่ต้องรักษาหรอก นะจับต้นก็โอ้โหโยกได้ทั้งหมดนะครับรากมันเสียหมดละ ต้องทำการตัดต้นขุดแล้วเปลี่ยนใหม่นะครับขุดเอารากออกแล้วเปลี่ยนใหม่เลย
เทียบกับต้นอื่นๆแข็งแรงกว่าเยอะ
ครับ
ต้นหลังจากเก็บลูก
สภาพหลังจากเก็บเกี่ยวตัดเพิ่งตัดไปเมื่อสองอาทิตย์แล้วนะ
ใช่ครับ
สองอาทิตย์
โอ้สมบูรณ์เสมอเลย
ครับ ก็ถือว่าทำรอบใบได้ได้เร็ว สวยงามมากต้องยกนี่ ความดีความชอบให้พี่กี้เขา ดูแลแล้วก็หนึ่งก็คือเข้าถึงเข้าใจแล้วก็ ทันทันกับแมลง นะครับ ทันกับช่วงจังหวะที่มีความสำคัญแล้วก็จังหวะที่ต้องเฝ้าระวังเขาทันแต่ถ้าเกิดว่า รู้ แต่ไม่ทัน มันก็เท่ากับรู้แต่ไม่ทำอ่ะ สุดท้ายก็เสีย
จากประสบการณ์ที่พี่นี่ขายทุเรียนภาคใต้กับตรง ตำแหน่งนี้ต่างกันยังไงบ้าง
ต่างกันก็
ได้ยาวๆได้
มันมันมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับแต่ว่าที่ต่างกัน ไม่ว่าที่ไหนก็คือการจัดการของแต่ละที่
อืม
ถ้าที่ใดจัดการดี ที่นั่นก็จะทำง่าย คือในลักษณะการ คือการการทำไม่ว่าจะเป็นการบริหารต้นทุนหรือกำลังคนอะไรก็แต่ มันมันจะง่ายมันขึ้นอยู่กับการจัดการมากกว่า
เอาให้ชัด เอาให้ชัดว่าระหว่างเจ้าของอ่ะ กับกับคนทำงานอะอย่างเงี้ยอย่างอย่างเราทำงาน เรามารับช่วงต่อคือเราเรามาทำแบ่งเปอร์เซ็นต์กัน เพราะฉะนั้นกระบวนการจัดการไม่ว่าจะเป็นต้นทุนปุ๋ยยาค่าแรงอยู่ที่เราบริหารโรคแมลงอยู่ที่เราแต่ถ้าเกิดว่าในช่วงที่มีการบริหารที่เราจัดการอยู่ถ้าเกิดเข้ามาสอดแทรกโดยโดยความรู้ของเจ้าของ เข้าใจนะส่วนนี้คือหมายถึงว่า แนวทางเราเดินแบบเนี้ย แต่แนวทางของเจ้าของเป็นแบบเนี้ย เฮ้ยฉันไปฟังอาจารย์นี่มามันต้องทำแบบนี้อันนั้นเรื่องของท่าน เอาไว้ก่อนเพราะฉะนั้นให้ยืนแนวทางตรงเนี้ยไปให้ครบรอบครบเทอมแล้วมาวัดกันที่ผลผลิตแล้วมาวัดกันที่ เขาเรียกว่าความต่อเนื่องของของทุเรียนว่ามันเป็นยังไง ผลผลิตยังไงมีคำตอบให้ จะเสียหายหรือดีไม่ดีมีคำตอบให้แต่สุดท้ายเราไม่อยากให้เสียหรอกนะ ส่วนมากก็คือทำดีกว่าความคาดหวังของเจ้าของ ที่ทำมา ตรงไหมตรงประเด็นนะ
ครับตรง
<laughs>
เพราะสุดท้ายเราก็มีส่วนได้
ใช่เราไม่อยากให้เสีย
<laughs> คือคนทำมาทุ่มสุดอยู่แล้ว
โอ้แต่ส่วนนี้สวยม อุดมสมบูรณ์
สวยงาม พี่กี้เช็คตัวนี้มัน ยอดมัน ด้านๆ
ยังไม่ได้เช็คดีเพิ่งเดินได้ไม่เท่าไหร่เอง
อันนี้อาจารย์ท่านเข้ามาช่วยดูแลงาน ประมาณ
จริงๆส่วนนี้ผม ผมเอ่อเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นที่ปรึกษาร่วมมาตั้งแต่แกเริ่มปลูกใหม่ๆสวนนี้นะครับตั้งแต่เริ่มปลูกใหม่ๆก่อนหน้านี้อยู่กับแกเนี่ยช่วยแกทำสวนก็คือสวนโน้นต้นใหญ่ อยู่อยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ กว่าจะถึงก็คงจะมืดแล้วแหละ พอมาถึงตรงนี้ซึ่งก่อนหน้านั้นเราเราก็ทำอยู่อีกสวนหนึ่งเป็นผู้จัดการอีกสวนหนึ่ง พอเราลาออกจากสวนนั้นมาอยู่ตรงเนี้ยณจุดที่เราเราทำงานแกก็ไม่รู้ว่าผมลาออก พอแกรู้ว่าผมลาออกเสร็จปุ๊บก็ให้ผมเข้ามารับช่วงต่อเลย เราเราทำแบ่งไปเลย นะครับ สุดท้ายมันก็มาจากผลงานที่เราทำแนวทางที่เราวางแล้วก็สิ่งสิ่งที่สิ่งที่เขาทำแนวทางของเขาอะนะครับมันก็อยู่ในกรอบที่โอเคใช้ได้แต่ว่ามันจะขาดเหลือเทคนิคอะไรบางอย่างยกตัวอย่างเช่นเทคนิคทำดอก กับเทคนิคการทำลูก นะทำลูกปั้นลูกทรงลูกอะไรอย่างนี้นะครับของเรา ค่อนข้างจะกระชับกว่า
แสดงว่านี้ก็อาจารย์ท่านก็เป็นคนดูแลเองเต็มๆ
ใช่ครับ
สี่ห้าปี
ใช่
ก็พาเดินชมผลงานตัวเองได้เลยครับ พออาจารย์ท่านได้ดูแลสี่ถึงห้าปีแล้วสภาพก็สมบูรณ์
ปีนี้จะเต็มตัวจะเต็มตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้จะเป็น ให้คำปรึกษา ห่างๆไกลๆนะครับ
ต้นห้าปีอย่างนี้อาจารย์ท่านคิดว่าในพื้นที่สิบกว่าไร่สิบเท่าไหร่นะสิบสามไร่
ตรงนี้พื้นที่สิบสามไร่
สิบสามไร่นี่คิดว่าจะได้ประมาณ
เราเราเราไม่มองพื้นที่เราทุเรียนเราคุยกับจำนวนต้นมากกว่า
จำนวนต้น
อ่าในในพื้นที่สิบสามไร่เนี่ยบางพื้นที่ที่มันมีปัญหาเรื่องน้ำผมสมมุตินะฮะสมมุติแล้วก็ยกตัวอย่างให้ดูว่า ถ้าพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องน้ำเขาก็จะเอาพื้นที่ตรงนั้นไปทำสระเก็บน้ำเป็นทำธนาคารน้ำแต่ถ้าพื้นที่ที่มันอยู่ใกล้คลองสิบสามไร่ก็คือสิบสามไร่เต็มนะว่ากันตามนั้นแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คืออยู่ที่จำนวนต้นตรงนี้อยู่ที่สองร้อยต้น สองร้อยต้นในสภาพแบบนี้ นะครับอ่ะต้นขนาดเนี้ย ดู ดูต้นสภาพต้นขนาดนี้กำลังใบแบบนี้นะครับ นะ ผมคาดการอยู่ที่ สี่สิบห้า ถึงห้าสิบลูกต่อต้น นะครับคาดเดาอยู่ที่สี่สิบห้าถึงห้าสิบลูกต่อต้น
ต้นห้าปี
ห้าปี ห้าปีแต่ว่ากำลังกิ่ง มันใหญ่ นะครับ แล้วฐานใบดี อันนี้ ได้ใบเดียวแล้วทำอีกฐานใบหนึ่งต้นนี้จะเต็มละกำลังดีมากนะครับก็ถ้ากลมๆอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าลูก นะครับลูกละ ตีฐานสาม ก็ร้อยกว่าโลเองนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบโลนะครับแต่เป้าหมายเราอยากจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบโล นะ ถ้าสองร้อยตีสมมติว่าร้อยร้อยยี่สิบโลนะ ร้อยยี่สิบโลสองร้อยต้นก็ ยี่สิบสี่ตัน นะครับยี่สิบสี่ตัน ยี่สิบสี่ตันก็สองล้านกว่าบาท ตีโลละร้อยนะ นะสองล้านสี่นะครับ
กับต้นห้าปี
อ่าก็ก็ก็ถือว่าโอเคนะ นะใช้ได้ แต่เจ้าของเขาทำไว้ห้าตันนะเราจะไปทุบสถิติตรงนั้น
พี่กี้เอาด้วยไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> สถิสถิติตรงนั้นนะโอ้โหทำได้อยู่
อ๋อสถิติ
พี่กี้สู้นะ
เรามาทำลายสถิติที่ห้าตัน ต้นต้องไม่โทรม นี่คือปฐมฤกษ์ ผลงานของพี่กี้ นะครับ แปลงห้าปี ใบดีตั้งแต่ใบแรก แขนงข้างใน นะฮะเห็นชัดเจนออกดี เต็ม นะครับเดี๋ยวเขาจะมองว่า แขนงข้างในปล่อยไว้เป็นที่อยู่ของแมลงอ่ะ คงใช่อ่ะนะครับแต่เป้าหมายของเราก็คือว่า เอาไว้กระตุ้นกระชาก ยอดชุดที่สอง นะครับส่วนแมลงอยากจะเข้าไปอยู่ก็เชิญเรามียา
ให้อยู่ชั่วคราว
<laughs> ชั่วคราว นะครับหรือจะค้างคืนก็ได้ วันนี้ที่เราที่เราเข้ามาในสวนเนี่ยเจตนาคือว่า อยากจะ นำเสนอนะครับนำเสนอในส่วนที่เราทำเนี่ยเราเราทำแบบนี้แนวทางเราแบบนี้คือว่าในเรื่องของการแต่งซึ่งหลายๆท่านเนี่ยบางสวนเนี่ยยังเป็นต้นสาวอยู่แล้วมีการตัดแต่งแบบ hard pruning นะครับคือค่อนข้างจะจะบอกว่าหนักมันก็ใช่นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมยังมองว่า ฐานใบเก่าหรือว่า ในเรื่องของกำลังต้นนะผมมองงั้นฐานใบเก่าต้องดีอยู่ นะครับแล้วฐานใบชุดใหม่เนี่ยมัน มันจะมาเติมเสริมแต่งไม่มากนะครับ แล้วกำลังมันจะเยอะ นะครับแล้วอีกอย่างเวลาเวลาที่เรามองเข้าไปในต้นอ่ะอย่างอย่างมองเนี้ยนะครับ ต้นมันยังสดอยู่มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามามา hard pruning มาแต่งหนัก กว่าจะดันใบออกมา ให้มันครบชุดให้มันเต็มชุดเนี่ยนะครับใช้พลังงานเยอะนะครับแล้วก็ต้องเติมเยอะ นะอันนี้อันนี้มันเป็นเป็นเป็นเหตุผลที่ผมต้อง ต้องทำแบบนี้ ประสบการณ์มันสอน
อันนี้ทำไมเขาปลูกสามต้นติดกันเลยนะครับ
จริงๆแล้วไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจปลูกทั้งสามต้นนะตอนปลูกใหม่ๆคือเขาจะปลูกต้นนี้แหละนะปลูกก่อน แล้วต้นมัน มันเฉาอะมันมันไม่พัฒนา ก็มาปลูกต้นนี้แทน เพิ่มเติมเข้ามานะแล้วมันก็ เหมือนเดิม แล้วก็มาปลูกต้นนี้อีก นะ กลายเป็นว่า รอดกันทั้งสามต้น ก็เลยเสียดายก็ต้องเอาไว้เงี้ย <laughs> เสียดาย
กลายเป็นกระจุกเดียวมีสามต้นเลย
อ่าใช่ อันนี้มันจะได้ลูกไหมเนี่ย ว่าไม่น่าได้นะ ฮะ สไตล์นี้ไม่น่าได้
งั้นไม่รบกวนเวลาอาจารย์สั้นเดินตรวจงานแล้วครับเดี๋ยว
อ่ะโอเค
ให้อาจารย์สั้นทำงานดีกว่า
ครับ
ขอบคุณมากครับที่พาเข้ามาดูสวนนี้
ครับผมกับ
ครับผม
พี่กี้นะครับก็ถือโอกาสนะครับขอบคุณทีมงาน เกษตรเปิดใจนะครับที่ได้เข้ามาเยี่ยมสวนของของเราในวันนี้นะครับงั้นเราสองคนขอลาไปก่อน
ไว้ ครับ
นะครับครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันหน้าขอมาเยี่ยมใหม่นะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ